การฟังธรรมะจะช่วยทำให้เราเกิดความสำนึกนะครับ สำนึกตัวว่า ความคิดความเห็นของเราได้บิดเบือนไปอย่างไร แล้วจะได้เลิกความคิดความเห็นที่ผิดนั้นเสีย หันกลับมาประคองความคิดเห็นที่ถูกไว้ แต่เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าในปัจจุบันนี้มีฆราวาสที่สอนธรรมะบางคน ก็พยายามสอนธรรมะ ชี้เหตุชี้ผลชี้ถูกชี้ผิด พยายามที่จะปรับความเห็นให้ตรง ต้องการที่จะให้ผู้ฟังได้ตื่นรู้ตื่นตาม แต่ว่าการสอนธรรมะ เป็นไปในลักษณะพรุสวาทพรุสวาจา ด่าว่าด้อยค่าปรามาสผู้อื่นสิ่งอื่น วาจาที่ส่อเสียดถากถางว่าร้ายให้โทษผู้อื่น จนกระทั่งผู้ฟังเกิดคล้อยตาม เชื่อตาม แล้วก็พากันไปเป็นขุนพลอยพยัคฆ์ เรื่องนี้ต้องสำเนียก เรื่องนี้ต้องสำรวมนะครับ เรื่องของทิฏฐิความคิดเห็นถ้าเกิดวิปลาสขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นกรรมนะครับ พระพุทธองค์ตรัสเอาไว้นะครับ ในพระไตรปิฎกเรื่องกรรมชั่ว ทางกายก็ดี ทางวาจาก็ดี ทางใจก็ดี ตรัสไว้ว่ากรรมชั่วที่ทำแล้ว ยังไม่ให้ผลทันทีทันใด เหมือนนมที่รีดใหม่ๆ ไม่กลายเป็นนมเปรี้ยวในทันที แต่มันจะค่อยๆเผาผลาญผู้กระทำในภายหลัง เหมือนไฟไหม้แกลบฉะนั้น ดังนั้นการสอนธรรมะ ด้วยวาจาพรุสวาจา ไม่ใช่วาจาสุภาษิต แล้วมีการเชื่อคล้อยตามตื่นตามเป็นขุนพลอยพยัคฆ์ กรรมทั้งหลายดังที่กล่าวมา ก็จะปรากฏในภายหลัง นี่ต้องสำรวมต้องสำเนียกและต้องระวังให้มากนะครับ การปรับความเห็นให้ตรง ต้องปรับความเห็นด้วย วาจาสุภาษิตนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดทิฏฐิวิปลาส ดังนั้น เรื่องทัศนะปรับความเห็นให้ตรง ต้องให้ตรงธรรม ให้ถูกต้องและไม่เป็นไปเพื่อก้าวล่วงจ้วงจาบด้อยค่าบุคคลอื่นสิ่งอื่นนะครับ